สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกับไทบ้านเลี้ยงเป็ดตอนเที่ยงๆ เด้อค่ะ สิพากันไปเล่นน้ำเนาะ อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนเนาะค่ะ ลงได้อยู่ติ พืชเศรษฐกิจนะคะ สำหรับละแวกนี้เนาะค่ะ บักเขือ บักเขือนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม เล่นน้ำกันค่ะ กำลังเริ่มออกหน่วยเลยค่ะ หน่วยแรก <laughs> เป็นด่างๆ นะคะ เป็นนำอากาศแล้งเนาะค่ะ ให้ลงไปฮอดหม่องมันก่อนแม่ ซั่วสิลงได้พี่น้อง สูง มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว
ออม ดูไอ้การมันวิ่ง มึงเอาด้วย น้ำมึงอาบน้ำนะ ไม่ได้ อุ้ย มีอะไรติดมึง
เออ ยามฮ้อนก็ลงน้ำ
เย็นสบาย
มันเย็น อากาศมันร่มรื่นดี อยู่เลาะห้วย ไปต่อนะคะ ไปเล่นน้ำต่อเนาะ กับน้องๆ ด้วยนะคะ <laughs> น้องๆ สี่ขาก็มานำ น้ำแห้งเยอะแล้วนะคะ น้ำแห้งหลายแล้วเนาะ ตามห้วยหนองลำคลอง นี่ฟ้ามืดมาแล้วเด้อค่ะ แต่ไม่ตกนะคะ ฟ้ามืดแต่บ่ตก มืดมาซุมื้อซุมื้อตอนบ่ายเนาะ แต่ไม่ตก ผลไม้ป่าพี่น้อง บ่เคยเห็นหน่วยเพิ่น เล่นหยัง น้ำแห้งแล้วเนาะค่ะ แห้งหลายแล้วนะคะ <laughs> ย่างหาน้ำ <laughs> ขึ้นไปบักฮ่มข้างหน้าเฮานี่ น้ำมันไหลอยู่บ่ ฮ่มต้นเดื่อต้นอีหยังนั่น <laughs> ถ้าบ่ตกนี่เมษานี่น้ำหมดเนาะ สงกรานต์นี่เนาะ แม่นบ่ ไหลบ่ ถ้าบ่ไหลก็ โอ้ย น้ำนิ่ง เริ่มนิ่งแล้วนี่ เนาะ น้ำเริ่มเหือดแห้งแล้วเนาะค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว <laughs> เป็นไปบ่ได้ อู้ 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 มื่น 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 มีแต่หม่องตื้นๆ แม่นบ่ มีไหมออม มีมดแดงบ่ นี่ผักกุ่มผักกามนะคะ เอาไปแช่นะคะ เอาไปแช่เนาะ
ต้องไปเล่นนะลูก มันคันเด้อ ถ้าเป็นฟองทำไมต้องเล่น แค่นี้แหละ อาบน้ำแล้ว
แล้ว <laughs> นี่ผักนะคะ เอาไปแช่น้ำจัก 3 มื้อนะคะ แล้วก็เอามาล้างซาวเกลือจักหน่อยแล้วกินกับป่นปลานะคะ ผักกุ่มผักกามเนาะค่ะ นี่เฮาสิมาเก็บผักเด้อค่ะ ฟ้ามืดเด้อพี่น้อง แต่ไม่ตกหรอกเนาะ